สาเอ๋ยสามีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน สาเอ๋ยสามีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งต้องคุยด้วยอารมณ์ขัน สองต้องขยันทำการบ้าน สามเชื่อฟังคำเมียทุกวันสี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้าต้องยึดมั่นงานครัว หกไม่เกลือกลัวอันธพาลเจ็ดช่วยถูบ้านล้างจานต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่ค้าน แปดต้องอดออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล ไม่หาเศษหาเลยใครทั้งนั้น เมื่อออกนอกบ้านไม่นินทาภรรยา สิบต้องทำตนให้เป็นประโยชน์รู้ว่าตัวไม่โสดไม่ต้องเสาะแสวงหา สามีสมัยคอสชพัฒนาเป็นสามีที่พาชาติไทยเจริญ อายโย ชายโย <laughs> โอ๊ยชายโย เฮ้ยเหนื่อย